รักษานิ่วนั้นง่ายๆ โดยบ่ต้องผ่าตัดเจ้าคุณผู้ชม สวัสดีเจ้า phatta Supasit เจ้า วันนี้พัดมีสูตรสมุนไพรรักษานิ่วแบบง่ายๆบ่ต้องผ่าตัดเจ้าคุณผู้ชม สูตรนี้เห็นผลจริงแล้วก็เห็นผลชัดเจนเลยเจ้า เราจะใช้มะนาวแบบนี้เลยเจ้าเป็นสมุนไพรในการนำพาเนาะ พัดต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเป็นนิ่วนั้น จะมีอาการปวดเอวปวดหลังข้างใดข้างหนึ่ง ลักษณะปวดแบบเสียดๆหรือว่าปวดบิดเป็นพักๆนะเจ้า อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ปัสสาวะอาจจะมีลักษณะสีขุ่นแดงเนาะ หรือมีเม็ดทราย แต่ถ้าเป็นก้อนนิ่วขนาดเล็กอาจจะตกลงมาที่ท่อไตเจ้า ทำให้เกิดอาการปวดบิดในท้องอย่างรุนแรงเลย บางท่านก็บ่มีอาการแสดงเลยเจ้า สำหรับวันนี้มะนาวอย่างที่พัดว่าเนี่ยเจ้า ช่วยท่านได้เจ้า สูตรนี้เราจะใช้มะนาวหนึ่งลูกแบบนี้ แล้วก็เหล้าขาวหนึ่งเป๊กแบบนี้เจ้า เราจะผ่ามะนาวเนี่ยเจ้า แบบนี้เลย เนี่ยเจ้า แล้วก็บีบมะนาวลงไปทั้ง เอาน้ำทั้งลูกเลยนะเจ้า แบบนี้เนาะ นี่เลย บีบแบบนี้แล้วเม็ดตีเฮาบีบมันก็จะลงไปตัวเอาเม็ดออกตัวนะเจ้า ได้แบบนี้แล้วเฮาก็เอาเหล้าเหล้าขาวนะเจ้าผสมลงไปเลย แบบนี้ สูตรนี้ฮื้อกินก่อนนอนวันละหนึ่งครั้ง ติดต่อกันสามวันเจ้า หนึ่งครั้งติดต่อกันสามวัน หลังจากนั้นภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน นิ่วจะถูกขับแล้วก็สลายออกมาเป็นเม็ดทราย ออกมาจากท่อปัสสาวะของเราเลยเจ้า สูตรนี้ดีแต๊ๆเจ้าคุณผู้ชม ตำ ตำรารักษานิ่วมีเยอะแยะ แต่ที่หาง่ายและเห็นผลชัดเจนก็คือสูตรนี้เลยเจ้า ภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมเนาะ สูตรนี้ดีมากๆเจ้าคุณผู้ชม บอกว่าจะเป็นนิ่วในไต นิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ จบทุกอย่างด้วยสมุนไพรในการใช้ขับนิ่วสูตรนี้เจ้า โดยใช้มะนาวเป็นตัวนำเนาะ ท่านใดที่มีญาติหรือว่าคนรู้จักเป็นนิ่วแนะนำเปิ้นไปนะเจ้าเนอ สูตรนี้ได้ผลดีแต๊ๆเจ้า สูตรนี้เปิ้นรักษากันมานมมานานเนาะ ได้ผลจริงๆเจ้าคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า